Through. You know I'm telling you I'm gonna make it through.
สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะ ทุกๆท่านที่กำลังเตรียมสอบครูผู้ช่วยอยู่นะคะ วันนี้เรามีแนวข้อสอบวิชาภาษาไทยนะคะ มา นำเสนอให้ผู้กำลังเตรียมสอบทุกท่านได้ดูกันนะคะไปดูข้อที่1เลยนะคะ ข้อที่1เขาบอกว่า อ่านข้อนี้แล้วตอบได้2ข้อนะคะ ข้อ1กับข้อ2เนาะ ข้อความก็คือ ธรณีนี่นี้เป็นพยาน เราก็ศิษย์มีอาจารย์หนึ่งบ้าง เราผิดท่านประหารเราชอบ เราบ่ผิดท่านมาล้างดาบนั้นคืนสนองนะคะ อันนี้เป็นบทประพันธ์ของท่านศรีปราชญ์นะคะ ก็หลายคนก็คงจะคุ้นเคยดี นะคะ ทีนี้ไปดูคำถามเขาถามว่ายังไงบ้าง คำถามถามว่า บทร้อยกรองข้างต้นเป็นบทร้อยกรองประเภทใดนะคะ บทร้อยกรองประเภทใด ถ้าเป็นเอกภาษาไทยก็คงไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเอกอื่นๆที่จะเตรียมสอบกพ.ภาคกหรืออะไรแบบนี้ ก็จะไม่ค่อยรู้เท่าไหร่เนาะ อันนี้ไปดูเลยนะคะ ข้อหนึ่งเขาบอกว่ากลอนสุภาพ กลอนสุภาพใช่ไหมคะ กลอนสุภาพไม่ใช่นะคะ กลอนสุภาพก็คือกลอน8วรรคหน้า8พยางค์วรรคหลัง8พยางค์นะคะ อันนี้ไม่ใช่ตัดออกไปเลยนะ ข้อ2กาบยานี กาบยานีก็คือกาบยานี11นั่นเองนะคะ กาบยานี11ก็คือวรรคหน้า5วรรคหลัง6นะคะ อันนี้ไม่ใช่นะ ต่อไปคอควายกาบฉบัง กาบฉบังก็คือกาบฉบัง16นะคะ กาบฉบัง16จะประกอบไปด้วย3วรรคเนาะ นะคะ ก็จะมีจำนวนคำ16คำนะคะ นี่ก็ไม่ใช่นะ ที่ถูกต้องก็คือโคลงสี่สุภาพนั่นเองนะคะ โคลงสี่สุภาพก็คือ เป็นคำประพันธ์ลักษณะแบบนี้นะคะ บังคับเอกกับโท เอก7แล้วก็โท4นะคะ เขาเรียกว่าโคลงสี่สุภาพนั่นเองนะคะ ต่อไปไปดูคำถามข้อ2เลยนะคะ ที่ต่อเนื่องมาจากคำประพันธ์ข้างต้นเมื่อกี้นี้นะคะ จากวรรคที่ว่าเราบ่ผิด ท่านมาล้างดาบนี้คืนสนองนะคะ สรุปความได้ตรงกับสำนวนในข้อใดมากที่สุดนะคะ นั่นก็คือสรุปใจความสำคัญหรือว่า แปลให้มันเป็นภาษาธรรมดาธรรมชาติของเรานะคะ ที่ไม่ใช่คำประพันธ์หรือการถอดคำประพันธ์นั่นเองนะคะ เขาบอกว่าข้อกอไก่ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว อันนี้ใช่ไหมคะ ยังไม่ได้ใช่นะคะ อันนี้เป็นความแค้นส่วนตัวเลยนะ ข้อขอ เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร อันนี้ก็ไม่ใช่อีกนะคะ ถ้าจะบอกว่าเราบ่ผิดท่านมาล้างดาบนี้คืนสนองอะไรแบบนี้ก็ต้องกรรมสนองกรรมแล้วนะคะ ดังนั้นข้อที่ถูกต้องก็คือกรรมสนองกรรมนั่นเองนะคะ งองูก็คนดีผีคุ้มอันนี้ไม่ใช่นะคะ อันนี้เป็นความแค้นส่วนตัวนะ ก็ให้กรรมตามสนองแล้วกันแบบนี้เป็นต้นนะคะ ต่อไปไปต่อที่ข้อ3ข้อ3เลยนะคะ ข้อ3ก็เป็นบทร้อยกรองอีกเหมือนเดิมนะคะบทร้อยกรองข้างล่างนี้ตอบคำถามข้อ3ถึงข้อ6นะคะ ข้อ3ถึงข้อ6เลยนะคะบทร้อยกรองก็คือไฟคือความอบอุ่นค้ำจุนโลกการบริโภคต้องอาศัยไปทุกที่แสงสว่างจากไฟฟ้ายามราตรีไฟจึงมีคุณอนันต์สุดพรรณนานะคะจากบทประพันธ์ของจิตติเทพนะคะ ไปดูคำถามกัน คำถามถามว่า บทร้อยกรองบทนี้ชี้ให้เห็นประโยชน์ของสิ่งใดมากที่สุดนะคะประโยชน์ของสิ่งใดมากที่สุดกอไก่ ให้เห็นประโยชน์ของความอบอุ่นใช่ไหมคะ ไม่น่าใช่นะเพราะว่าเขาอธิบายหลายอย่างนอกจากความอบอุ่นนะคะ เห็นประโยชน์ของยามราตรีใช่หรือไม่ไม่ใช่นะคะยามราตรีก็ไม่ใช่ นะ เห็นประโยชน์ของการบริโภคใช่ไหมไม่ใช่นะคะไม่ใช่อย่างเดียวนะเพราะว่าทั้งความอบอุ่นยามราตรีแล้วก็การบริโภคเนี่ยเขาเอ่ยมาทั้งหมดเลยทั้งหลายทั้งปวงนี้ก็คือประโยชน์ของไฟนั่นเองดังนั้นบทร้อยกรองนี้ชี้ให้เห็นประโยชน์ของสิ่งใดมากที่สุดนั่นก็คือชี้ให้เห็นประโยชน์ของไฟนั่นเองนะคะแบบนี้เวลาเราอ่านบทร้อยกรองแล้วเราต้องตีความก่อนนะคะ ดังนั้นข้อนี้ก็คือตอบไฟนั่นเองนะ ข้อ4วันนี้เป็นนักเรียนเลยนะคะแต่ว่าก็ยังเป็นข้อสอบครูผู้ช่วยนะ <laughs> เนี่ย นักเรียนคิดว่าคำในข้อใดมีความหมายตรงกันข้ามกับคำว่าราตรี ราตรีแปลว่าอะไรคะ ราตรีแปลว่ากลางคืน ดังนั้นคำตรงกันข้ามกับกลางคืนก็ต้องเป็นกลางวันถูกไหมคะอันนี้ทีนี้มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะคะกลางคืนกับกลางวัน เขา เอาคำที่อยู่ในคำประพันธ์มาที่อ่านไปเมื่อกี้นี้นะคะ ว่าคำที่ตรงกันข้ามกับคำว่าราตรีคือคำว่าอะไรนะคะตอนนี้ที่เราต้องคิดก็คือคำว่ากลางวันเนี่ยภาษาบาลีหรือว่าภาษาอื่นๆที่แปลว่ากลางวันคืออะไรนะคะ อันนี้ไม่ยากเลยนะเราแค่ไปดูเราก็รู้แล้วนะ เราดูตัวเลือกกขคงนะคะ คำว่าทิวากอไก่ใช่กลางวันไหมคะ ใช่แน่นอนถูกไหมคะทิวาแปลว่ากลางวัน อันนี้ได้คำตอบแล้วแหละแต่ว่าถ้าเกิดไม่รู้เลยนะคะไม่รู้คำตอบเลยแล้วไปดูตัวเลือกขอไข่คอควายงองูก็ได้ขอไข่ก็คือ อะไรเอ่ย ขอไข่นะคะเพลาเย็นก็คือเย็นแล้วนะเย็นแล้วก็จะเข้าไปถึงราตรีแล้วล่ะเนี่ยตอนนี้นะคะเย็น คอควายสายันสายันนี่เย็นนะคะสายันแปลว่าเย็นเลยนะคะคือราตรีนั่นแหละนะคะงองูพลบค่ำพลบค่ำนี้ก็คือค่ำแล้วมืดแล้วนะคะ ก็จะมืดนั่นแหละนะคะไปทางมืดแล้วนะยังไงก็ ทั้งหลายทั้งปวงนะคะคำที่ตรงกันข้ามกับคำว่ากลางคืนหรือคำว่าราตรีเนี่ยก็คือทิวานั่นเองนะคะทิวาแปลว่ากลางวันเนาะ โอเคตามนี้นะคะ ข้อ5ข้อใดไม่ใช่สัมผัสในนี่มาจากเมื่อกี้เลยนะคะข้อใดไม่ใช่สัมผัสในสัมผัสในคืออะไรคะสัมผัสในคือการสัมผัสในวรรคของตัวเองนั่นเองในวรรคนะคะไม่ได้นอกวรรคสัมผัสนอกวรรคก็คือสัมผัสนอกนะคะสัมผัสในทีนี้เราไปดูกันว่ามีคำว่าอะไรบ้างนะ สัมผัสใน ดูวรรคแรกเลยนะคะไฟคือความอบอุ่นค้ำจุนโลก อันนี้วรรคนี้มีคำสัมผัสในไหมคะมีอยู่สองคำนั่นก็คือคำว่าอุ่นกับคำว่าจุนนะคะเป็นคำที่ผสมด้วยสระเดียวกันหรือถ้ามีตัวสะกดก็อยู่ในมาตราเดียวกันเรียกว่าคำที่สัมผัสกันนะคะ วรรคต่อมาการบริโภคต้องอาศัยไปทุกที่อันนี้มีคำสัมผัสในก็คือคำว่าใสกับคำว่าไปนะคะวรรคต่อไปแสงสว่างจากไฟฟ้ายามราตรีอันนี้ก็มีเหมือนกันคำนี้กับคำนี้นะคะ ไฟจึงมีคุณอนันต์สุดพรรณนานะคะอันนี้ไฟจึงมีคุณอนันต์สุดพรรณนานี้ไม่มีคำสัมผัสในนะคะดังนั้น วรรคที่มีก็คือคำนี้อุ่นกับจุนนะคะใสกับไปแล้วก็ ฟ้ากับราแบบนี้นะคะเรียกว่าคำสัมผัสในทีนี้เราไปดูตัวเลือก พูดผิดขออภัย ข้อใดไม่ใช่สัมผัสในนะคะเมื่อกี้ที่เราดูมาก็คือก็ไก่อุ่นกับจุนใช่ไหมอ่ะใช่นะคะไม่ใช่ใช่เป็นคำที่สัมผัสใน ขอไข่ใสกับไปใช่ไหมคะใช่นะคะข้อควายที่กับตรีอันนี้ก็เป็นคำที่ผสมด้วยสระเดียวกันนะคะก็เป็นคำสัมผัส ต่อไปงองูอนันต์กับพันอันนี้เป็นคำสัมผัสในไหมคะ อนันต์กับพันอนันต์กับพันนะคะเป็นคำที่ผสมด้วย มาตราแม่กลแล้วก็ผสมด้วยสระอะเหมือนกันนะคะรอหันก็คือ สระอะนะคะแบบนี้ก็เป็นสัมผัสในเหมือนกันนะทีนี้ยังไม่มั่นใจกลับไปดูใหม่เมื่อกี้ที่บอกนะคะ ว่าข้อไหนที่ไม่มีสัมผัสในนะคะที่ไม่ใช่สัมผัสในอันนี้แน่นอนใช่อันนี้ก็ใช่นะคะอันนี้ก็ใช่แต่ที่คำตอบก็คือตรงนี้ตรงนี้ มันคือที่ไหนเราไปดูกันนะคะ ตรงนี้นะ เมื่อกี้คำว่าที่กับคำว่าตรีใช่ไหมคะคำว่าที่อยู่ที่วรรคที่2คำว่าที่ตรงนี้นะคะวรรคที่2คำว่าตรีอยู่ที่วรรคที่3ดังนั้นสองคำนี้เป็นคำสัมผัสในไหมคะเป็นคำสัมผัสในไม่ได้นะคะสัมผัสในก็คือสัมผัสอยู่ในวรรคเดียวกันเช่นคำว่าอุ่นกับจุนแบบนี้นะคะใสกับไปแบบนี้ที่เราบอกกันไปตอนแรกเนาะ ดังนั้นคำที่ไม่ใช่คำสัมผัสในก็คือคำว่าตรีกับที่กับตรีคำนี้นะคะเป็นสัมผัสนอกหรือสัมผัส นอกไม่ได้อยู่ในวรรคเดียวกันนั่นเองนะคะ ดังนั้นข้อที่ถูกก็คือข้อคอควายที่กับตรีนั่นเองนะคะไม่ใช่สัมผัสในที่เหลือก็เป็นสัมผัสในสัมผัสใน สัมผัสในวรรคหมดเลยนะคะ ต่อไปข้อ6เลย ข้อ6นะคะนี่ง่ายๆนะคะเป็นคำเป็นความหมายคำว่าคุณอนันต์ควรหมายถึงว่าอย่างไรจึงจะชัดเจนที่สุด ชัดเจนที่สุดนะคะมีคุณอนันต์สุดพรรณนา ไฟจึงมีคุณอนันต์สุดพรรณนานะคะ มีค่ามากที่สุดเลยอะไรประมาณนี้นะคะ กอไก่มีคุณค่ามากคุณอนันต์นะคะมีคุณค่ามากจริงๆแล้ว มีคุณค่ามากก็ได้อยู่นะคะแต่ว่า ก็มีคุณค่าไม่ถึงกับคุณอนันต์นะคะคุณอนันต์ก็คือน่าจะมีประโยชน์มากกว่านั้นนะคะ ขอไข่มีประโยชน์มากไฟมีประโยชน์มากไฟมีคุณอนันต์ สุดพรรณนาไม่สามารถบรรยายได้อะไรประมาณนี้ก็น่าจะมีประโยชน์มากนะคะ คุณอนันต์ เขาคอควายมีปริมาณมากอันนี้ไม่ใช่นะคะเพราะว่ามันไม่สอดคล้องกับบทประพันธ์ที่อ่านมานะคะไม่ได้กล่าวถึงปริมาณเลยนะคะงองูมีจำนวนมากก็ไม่ใช่อีกเหมือนกันนะคะไม่ได้กล่าวถึงในบทร้อยกรอง เคล็ดลับอย่างหนึ่งที่เราจะตอบคำถามจากการสรุปใจความหรือว่าจากบทร้อยกรองเราต้องอ่านให้เข้าถึงบทร้อยกรองนั้นๆนะคะเราไม่นอกเรื่องบทร้อยกรองนะคะไม่เอาความคิดเห็นเรามาตอบอะไรแบบนี้นะคะ ดังนั้นคุณอนันต์ในบทร้อยกรองบทนี้ก็น่าจะมีประโยชน์มากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นให้ความอบอุ่น นะคะ ให้การบริโภคให้แสงสว่างอะไรแบบนี้นะคะดังนั้นไฟที่แปลว่าคุณอนันต์สุดพรรณนาก็น่าจะเป็นขอไข่มีประโยชน์มากมายก่ายกองนั่นเองนะคะ
Through. You know I'm telling you I'm gonna make it through.